ทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อธารให้กับ ธรรมทั้งหมด เดินทางเพื่อรุกเข้าหา ซึ่งกันและกัน เพื่อรวบรวมรักษาแต่ละธรรมให้อยู่ ยึดพื้นที่ของธรรมอื่น เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมของแต่ละธรรม เป็นโอกาสให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศนี้จาก ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ใน ท่อธารธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เรา ถูกควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อยู่ปกติของทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิด การรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในท่อธารธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ มี ท่อธารธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรทั้งแบบ มีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพื่อ เป็นเส้นทางการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตรวจตราไปในทุกส่วน เพื่อนำธรรมทั้งหมดพัฒนาปรับปรุงให้เป็น บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆ ได้เป็นปกติตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ เกิด การรักษา รวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรอยู่ตลอดเวลา เกิดการรวบรวม รักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรของ ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ที่เชื่อมโยงถึงกันหมด เพื่อให้เกิดการรักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากธรรมกิเลส จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ใช้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ในการเดินทาง รุกเข้าหาธรรมอื่นๆ ทำให้ได้โอกาส เข้าถึง ธรรมทั้งหมดได้ง่าย จาก ตัวของเราเอง ที่ธรรมทั้งหมด ใช้ ในการเดินทาง เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของแต่ละธรรม เกิด การไหลเวียน ของแต่ละธรรม พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด เราเรียนรู้ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จจากธรรมทั้งหมด จากหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติ ของทุกท่อธารธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ พัฒนาปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้อยู่ อย่างสงบร่มเย็น การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของแต่ละธรรม เกิดวิกฤต ขึ้นกับแต่ละธรรม จากโครงสร้างของนิพพาน ทุกนิพพาน ที่เชื่อมโยงถึงกัน จาก การดึงดูดบ่อเกิด ของธรรมทุกธรรม ของศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ของธรรมที่สร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อให้เกิดที่สุด แห่งธรรม ครูบาอาจารย์ของเรา ท่าน รู้เห็น ถึงปกติของการดำรงอยู่ ของแต่ละธรรม มุ่ง ในการพัฒนาปรับปรุงธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อทำให้เกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้าง ความมั่นคงยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ของนิพพานทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ เป็นการ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา ให้ รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในขั้นตอนของการ พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ให้การ สนับสนุน ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร โดยการให้เส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อธาร ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากหน้าที่งานอาชีพ ของ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่พร้อมเพรียง หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้เป็นปกติ ตลอดเวลา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่สมบูรณ์มากขึ้น จากการ ทำหน้าที่ที่ก้าวหน้า ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ในการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างพร้อมเพรียง ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เชิญพวกเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก